สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูเบลอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันมาฆบูชา เด็กๆ คนไหนได้ไปทำบุญบ้างคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็ยังเรียนกันในหน่วยเสียงรอบตัวอยู่นะคะเด็กๆ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือ การมีสมาธิในการฟังเสียงนั่นเองค่ะ เวลาที่เด็กๆนะคะ อยากจะรู้ว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรกันแน่ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็มีสมาธิในการฟัง วันนี้นะคะคุณครูเบลก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเพลงมีเสียงอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
เด็กๆ คะ เสียงที่เด็กๆ ได้ยินเมื่อกี้นี้ คือเสียงอะไรคะเด็กๆ รู้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะคะเด็กๆ นั่นก็คือเสียงฝนนั่นเองค่ะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
แล้วอันนี้ล่ะคะเด็กๆ คือเสียงอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะเด็กๆ เฉลยก็คือรถไฟนั่นเอง
เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
เด็กๆ คิดว่าเสียงที่เด็กๆ ได้ยินเป็นเสียงอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยก็คือ เสียงนกจิกต้นไม้นั่นเอง
เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ท มาได้เลย ฟังนะ
โอ้โห เสียงเมื่อกี้นี้คือเสียงอะไรคะเด็กๆรู้ไหม เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เฉลยก็คือเสียงวัวนั่นเองค่ะเด็กๆ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
แล้วเสียงนี้ล่ะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของอะไรคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ เสียงกริ่งของจักรยานนั่นเองค่ะเด็กๆ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
แล้วเสียงสุดท้ายที่เราได้ยินไปเมื่อกี้นี้ คือเสียงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เสียงผายลมนั่นเอง วันนี้นะคะคุณครูเอิญจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณครูเอิญกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
กิจกรรมศิลปะจากหลอด อุปกรณ์มีดังนี้ กรรไกร หลอด ลวดอ่อนค่ะ หรือเด็กๆจะใช้เป็นเชือกก็ได้นะคะ มาเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะตัดหลอดนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะ เวลาร้อยเราจะได้มีหลายๆแบบนั่นเอง หลังจากที่เราตัดหลอดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มร้อยกันเลยค่ะ ครูเอิญใช้เป็นลวดอ่อนนะคะ หรือลวดสำหรับผูกขนมนั่นเอง แต่ถ้าบ้านเด็กๆมีเชือกเด็กๆก็สามารถใช้เชือกได้เลยนะคะ มาเริ่มร้อยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราร้อยเรียบร้อยนะคะ เราก็มามัดตรงปลายกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสร้อยของครูเอิญเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ นี่แล้วครูเอิญก็มีเป็นกำไลด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วส่งมาอวดครูเอิญในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ